แล้วก็วันนี้นะครับผมจะพาเฟย่า C2 นะครับไปลุย Arena Top สิบ กันนะครับมาดูกันว่าจะโหดแค่ไหนครับแล้วเฟย่า C2 ครับเวลาไปอยู่ใน Arena Top สิบ เนี่ยเล่นได้ประมาณไหนบ้างนะครับแต่ก่อนเริ่มกันอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับกันด้วยนะครับ ขอแนะนำร้านเติมเกม onepunchman the Strongest CookieLand Shop ร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง CookieLand Shop สำหรับใครที่อยากเติมเกม onepunchman the Strongest ครับก็สามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะจ๊ะ โอเคครับก่อนที่จะเริ่ม arena กันนะครับมาดูกันว่าเจ้าเฟย่าของผมเนี่ยเล่นแบบไหนกันบ้างนะครับเฟย่าเนี่ยเราใส่มาเป็นพลังโจมตีเวทอยู่ที่ สามพันห้าร้อย นะครับเป็นสาย speed นะครับเซตเป็นเซตอ่า Hydra นะครับเพิ่ม damage นะครับเพราะว่ามันอาจในส่วนของ skill มันก็จะมีแบบเรื่องของเวลาเราเรา C2 แล้วเนี่ยก็จะมีการ stack ครบพอ stack ครบเสร็จแล้วเนี่ยจะทำให้ผู้ต่อสู้เนี่ยสามารถเลือดลดนะครับได้เหลืออยู่ที่ประมาณอาจจะ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะนะครับหรือว่าอะไรแบบนี้นะฮะก็จะเป็นแบบบังคับเลือดแบบ เกือบตายอ่ะคือเหมือนบังคับตายอ่ะแบบจะเลือดแท้งจะถึกจะขนาดไหนอัตราบล็อกจะเยอะป้องกันจะเยอะก็ไม่ได้ช่วยครับสำหรับเจ้าเฟย่าครับก็บังคับเลือดลดคล้ายๆกับเจ้าเจ้าเพลตันนะครับแต่อันนี้ก็เฟย่าก็จะใส่เป็นสาย damage สาย speed นะครับมาครับเดี๋ยวมาดูในเกมแรกกันนะฮะว่าเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมจะเปิด skill เฟย่า skill บนก่อนนะครับในการที่จะ บังคับ ลดเลือดนะครับของฝ่ายศัตรูนะฮะรวมถึง skill ของอ่าของคลายนะครับซ้ำๆกันไปนะฮะแล้วก็ใส่ skill ของอ่าทรูธนะครับประมาณนี้นะ
ควรกับคำ
เอาครับอีกฝั่งหนึ่งครับเปิดก่อนครับเนี่ยบังคับเลือดไหลมาโอ้โหดูฮะ
กว่าจะคู่ควร
damage ของเฟย่าเนี่ยถ้าเราอัปเกรดแบบ damage สูงสุดนะครับมันก็จะค่อนข้างเดียวแรงกว่าแล้วก็บาจังหวะนี้โอ้โหเนี่ย ก็เลือดไหลกันครับทรูธเนี่ยถึกๆเนี่ยก็เลือดแบบหายเหมือนกันนะครับมาตรงนี้แล้วก็ทุบหน้ามาหนึ่งทีนะครับจังหวะนี้ผมจะ skill ทรูธกันต่อนะครับในส่วนของ skill ด้านล่างเนี่ยเฟย่าต้อง C หก ก่อนนะฮะถึงจะมีการเบิ้ล ตีสองรอบนะครับในกรณีที่ศัตรูตายเนี่ยคล้ายๆกับเต้าคิริเอลนะครับมาตรงนี้โอ้โหเกือบตายแล้วเฟย่าผมเนี่ยเปิดบาน skill นี้แล้วก็ทางฝั่งคลาย ซ้ำมาจังหวะนี้เป็นทีมกายภาพ speed ผสมนะฮะแล้วเดี๋ยวสักเกมอ่าเกมสี่เกมห้าเนี่ยผมจะเอาไป เอาเรียบร้อยเฟย่ากูแตก <laughs> สี่สองอ่าโอเคแล้วสักเกมสี่เกมห้าเนี่ย เดี๋ยวผมจะเอาเฟย่าเนี่ยไปเล่นกับตัวของคลายบ้างนะครับมาตอนนี้เราใส่มาเป็นโคเป็นคลายนะครับเป็นเฟย่าเป็นทรูธเป็นคังงูระนะครับใส่มาแบบนี้นะเขียนแล้วจังหวะนี้โอ้โหทีมมา ก็ต้องใส่ทรูธเหมือนเดิมนะครับในส่วนของทีมอ่า damage กายภาพนะครับแต่เดี๋ยวเร็วๆนี้เนี่ยก็มีหลายๆคนนะครับเอาตัวของทรูธออกแล้วนะใน arena นะน้องก็โดนโถม damage อ่าเขาเรียกว่าทีมแบบกายภาพ ซี ซี เน้น burst damage เน้นโถม damage อะไรแบบเนี้ยนะฮะเขาก็จะเริ่มเล่นกันแล้วอ่ามาดูในเกมแรกครับโอ้โหมาตรงนี้ แล้วก็กระตุกโซ่มาจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับเหลือทรูธนะเฮ้ยเหมือนเกมแรกมีแววจะชนะนะฮะทุกคน <laughs> แต่เฟรย่าอีกฝั่งเนี่ยเขา ซี เจ็ด เลยนะ นะเขาทะลุ ซี หก ไปแล้วนะครับมาเฟรย่าของผมเนี่ยก็จริงๆถามว่าเราควรจะทำ ซี หก ไหมผมคิดว่าอ่ะก็ไว้สัก ซี หก ก็พอนะครับส่วน C อ่ะเรียบร้อยเกมแรกชนะไปส่วนพวก ซี เจ็ด ซี แปด ซี เก้า ซี สิบ สิบเอ็ด สิบสอง เนี่ยนะก็ไม่ต้องทำก็ได้นะครับ damage มันก็ไม่ได้ต่างอะไรกันมากขนาดนั้นเพราะว่ามันก็จะเพิ่มในเรื่องของพลังโจมตีมาเล็กน้อยนะครับไม่ได้เยอะอะไรมากขนาดนั้นนะครับหลัก สิบเปอร์เซ็นต์ เคมาจังหวะนี้ครับทิมมา แล้วก็จิ้มมาโอ้โหเฟย่าอีกฝั่งหนึ่งตอนนี้เจอกับทีมเวทนะครับเป็นทีมเวท ซี หก ทั้งทีมนะฮะมีเฟย่านะครับมีตัวที่เหลือนะครับอ่าตัวทรูทุบเข้ามาตรงนี้เรียบร้อยครับตรงนี้จังหวะนี้ตัวเมลคลีแตกไปแล้วเฟย่าอีกฝั่งหนึ่งโอ้โหทิมมาครับ damage แรงเลยนะครับอีกฝั่งหนึ่งก็จะตายเหมือนกันนะครับเพราะเฟย่าเราเนี่ยเปิด ulti ไปเต็มก่อนครับแล้วก็ปึ้มมา จังหวะนี้เฟย่าเราก็ มีหลอดข่าวนะครับมีอำนาจโอ้โหแล้วดู skill สองด้านล่างนี่ครับอำนาจเนี่ยโอ้โหล้างหมดเลยครับ skill สองนะอันนี้คือจุดข้อดีของตัวเฟรย่า ซี หก นะครับ มันจะ ล้างนะแล้วพอตายปุ๊บเนี่ยมันก็จะซ้ำ ulti มาอีกครั้งหนึ่งครับโอ้โหแล้วตอนนี้เฟรย่าทั้งคู่เราตายทั้งคู่แล้วนะครับ แล้วก็ทรูก็ตายเหมือนกันนะ นี่ก็ใส่เป็นทีมเวทแล้วก็ผสมกับทรูนะครับใน meta นี้แล้วจังหวะนี้โอ้โหยิงมาแล้วก็ป้ามาโอ้โห เดี๋ยวนี้เฟย่าก็เป็นหนึ่งตัวละครที่เขาเรียกว่าเก่งมากๆนะครับเอามา ทั้ง arena ได้เอามาทั้งลุย พี วี อี ทั้งฟาร์มนะครับเป็นชาวไร่ไปแล้วนะฮะโอ้โหก็ทำให้ยอนฮีที่เป็นตัวฟาร์มสายเวทเนี่ยตก meta ไปเลยนะครับสำหรับทีมฟาร์มนะเพราะว่าฟาร์มเก่งกว่าเยอะนะ ปุ้งเดียวหายทั้งทีมเลยนะ ซี สอง นะครับ เฮียแล้วจังหวะนี้ไล่ยิงมาแล้วก็โคครับโคมาปาระเบิดอือหือเรียบร้อยครับเอาละครับตอนนี้สกอร์สองต่อศูนย์นะครับผมก็สองไม้เนี่ยชนะต่อเนื่องไปแล้วนะครับมาต่อนะอีกสักไม้หนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะลองเอา เอ่อลองเอาโคออกเนาะแล้วก็ใส่ตัวของพลายแทนนะครับซึ่งพลายผม ซี หก ด้วย มาจังหวะนี้ครับ อ่ะ มาครับจังหวะนี้ จิ้มมาโอ้โห ไหลครับตอนนี้เลือดไหลแบบกระจุยกระจายหายเป็นน้ำครับแล้วเฟย่าฝั่งหนึ่งติมาติคืนมาโอ้โหแรงจัดเหมือนกันนะครับเฟย่าผมเนี่ยไปสวรรค์เป็นที่เรียบร้อยนะฮะ มาตรงนี้ครับตายไปแล้วเพราะว่าโดนเขาเรียกว่าอ่าดับศูนย์นะครับเพราะว่าอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยเขาแปะดับศูนย์ไว้นะครับผมก็ไม่สามารถเกิดได้นะครับมารอบนี้กูเห็นแววแพ้แน่นอน <laughs> โอ้โหแล้วยิงติดยิงติดน้ำแข็งมานะครับเกมจังหวะนี้เขาเล่นเป็นเป็นเวท โอ้เป็นเวทผสมเหรอ มีมีเวทสามอ๋อเวทสามแล้วใส่คางูระมา ใส่คางูระนะครับแล้วก็ใส่โคมาโอ้ ก็เหมือนเป็นทีม damage เวทนะครับโอ้โห damage เวทผสมนะมีถม damage ทีม burst แล้วคลายเรายังไม่ตายนะครับมาจังหวะนี้มีลุ้นชนะอยู่มาตรงนี้โอ้โห งูเกือบนะท่านผู้ชมมาจังหวะนี้ อ่ายิงมาจังหวะนี้โคยิงนะครับโคยิงปาดระเบิดปื้มปาดอ้าวแบบนี้ไม่สวยโอ้โหแล้วดูท่านี้ป๊าบโอ้โห ไม่กระล้างยับเลยโอ้โหแล้วดูตรงนี้ฮะ ล้างยับเลยกูจะบ้านะครับโอ้โหดูว่าความโหดของ โอ้โหแล้วติดหลับอีกโอ้โหหลับรัวๆเอาแล้วยังไงอะโอ้โหชนะเฉย <laughs> โชคดี โอ้ยล้างกูยับเลยซอมซอมบี้หายหมดเลยนะ โอเคจังหวะนี้สามไม้นะครับ ก็ชนะไปนะฮะต่อมาเดี๋ยวไม้ที่สี่ครับเราไป test กับ ตัวของพรายนะครับ C หก นะว่าจะทำ combo ในฝันได้หรือเปล่านะครับเพราะว่าผมคิดว่าเอออยากลองเล่นแบบนี้ว่าเอาเฟย่าเปิดท่าบนพอท่าบนเลือดเนี่ยมันเหลือนิดนึงก็เอาพรายปาดซ้ำอะไรแบบนี้แบบ combo ในฝันนะครับ combo ใน ในห้วงแห่งความฝันนะครับไม่รู้จะเป็นจริงได้หรือเปล่าอ่าโอเค ใส่เฟย่าก่อนนะครับแล้วก็เอาพรายนะครับ skill สองต่อเลยนะครับก็คือจะใช้ combo คู่นี้เลยนะแต่ว่าผมยังไม่ได้บิวทีมสำหรับทีมนี้นะเพราะว่าตัวของพรายเนี่ยมันก็ค่อนข้างที่จะเบานะครับถ้าเล่นพรายสาย damage เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะนิ่มนะสำหรับน้องพรายนะครับอาจจะต้องปรับไปเล่นสายบล็อกนะฮะหรือว่าสายลด damage นะครับเกียจังหวะนี้ครับโอ้โหเฟย่า จิ้มมาโอ้โหพรายกู ไม่ได้ใช้ท่าอะไรเลยนะครับตายไปก่อนแล้วนะเพราะว่าเขาก็ แหม่ใช้เฟย่าจิ้มมานะแล้วน้องพรายนี่เบามากนะครับ อาจจะต้องหาวิธีปรับนะให้มันแข็งขึ้นกว่านี้ มาแล้วตรงนี้ล้างสองเลยโอ้โห เฟย่านะพี่ฝ่ายหนึ่งแรงมากนะฮะ แล้วเฟย่าของผมครับปาดมาตรงนี้โอ้โหไม่เข้าเลยนะครับอันนี้เป็นทีม เอ่อโอ้โหทีมผสมนะครับเป็นโค้โอ้ผสมมั่วซั่วหมดเลยทีมนี้นะฮะเป็นโค้ นะครับโอ้เอดิเซียก็เอดิเซียก็ยังไม่หกดาวนะยังไม่ C หกนะ อือหือ เพลตันโค เฟย่าโอ้เฟย่ามีซอมบี้ด้วยแล้วก็เอริเซียนะครับโอ้โหทีมนี้น่าสนใจว่ะแม่งลางยับเลยว่ะเรียบร้อยกูแตก <laughs> ไม่ได้ใส่ทีมนี้คือไม่ได้ใส่ ไม่ได้ใส่ทรูธนะครับ นะไม่ได้เล่นทรูธนะสำหรับทีมนี้นะแกแบบเอาเรื่องนะ มาจังหวะนี้แล้วโอ้โหจิ้มมาโอ้โหไม่น่ารอดครับถม skill สอนแบบนี้แล้วแกไม่ได้เล่นแบบเวทเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นเวทโควิดด้วยนะแกใส่เป็นทรูธอ๋อใส่เป็นทรูธมานะใส่ทรูธอยู่ด้านหลังนะครับโอเคก็แพ้ไปครับเล่นเป็ดกึ่งกึ่งถึงนะเพราะว่าเมื่อกี้เห็นแกเอาน้องลูมา น้องลูเนี่ยจะบวกพลังป้องกันนะครับน่าจะเป็นสัตว์เลี้ยงถึกนะเออน่าสนใจดูนะทีมเมื่อกี้ นะมาเกมนี้เกมที่ห้าครับอีกสักเกมหนึ่งนะฮะว่าภาพเป็นยังไงมาจังหวะนี้ครับโอ้โหโดนโถมมาเลย สี่ หก สกอร์ตอนนี้เป็นสามต่อหนึ่งนะครับถ้าชนะเกมนี้ก็สี่ต่อหนึ่งนะแต่ถ้าแพ้ก็สามต่อสองนะครับก็ชนะสามแพ้สองไปเกมจังหวะนี้จิ้มมา เนี่ยเราจิ้มไปหนึ่งทีครับดอกนี้ปาดมาโอ้โห ขวานจามหน้าไปครับ มาตรงนี้โอ้โหโตเฟย่าเจอแต่ C หกทั้งนั้นเลยนะครับ มาใน arena ตอนนี้เนี่ยอาจจะต้องหาเวลาปรับทีมนะ แล้วจังหวะนี้ครับดึงโซ่มาโอ้โห คือประเด็นคือช่วงนี้ผมไปดูข่าวมาเว้ยคือเฟย่ามาแล้วตัวต่อไปเดี๋ยวมีข่าวบูคองมาอีกโอ้โหจักรพรรดิสี่จักรพรรดิบูคองไอลิง เดี๋ยวลิงมาอีกนะครับโอ้โหก็ แหม่แบบต่อเนื่องนะครับผ่านบี้ผ่านเงินผ่านทรัพยากรแบบต่อเนื่องมาจังหวะนี้ครับโอ้โหดูท่าผมจะไม่รอดมาเกมนี้เขาแม่งยิงอยู่ห้าตัวแล้วทรูธแม่งยืนหลังตัวเดียวด้วยเออทีมก็น่าเล่นเนาะ ก็เป็นทีมทีมที่ผมเล่นในรอบที่แล้วเนี่ยนะครับก็จะเป็น เป็นแต่ว่าเฟย่าเป็น C หก นะส่วนผมเนี่ยเป็นเฟย่า C สอง นะครับ ถ้า C หก ก็น่าจะโหดกันนั้นนะแล้วแกเอาทรูธมาอยู่ด้านหลังตัวเดียวด้วยนะนะ เนี่ยเราก็เล่นคลายด้านหน้า มาทรูธอยู่ด้านหลังตัวเดียวน่าจะไปล่อตีนคลายอีกฝั่งหนึ่งเนาะเพราะว่า damage อ่าพลังโจมตีน่าจะเยอะนะครับมาจังหวะนี้เหลือทรูธตัวเดียวก็ไม่น่าจะไหวอ่ะท่านผู้ชมอีกฝั่งหนึ่งเขามีกันครบเลยแล้วทรูธแกนั้นยังไม่ตายด้วยนะ จังหวะนี้ตีนะตีต้องลุ้นเดทเอาตีลุ้นเดทมา ช่วงท้ายเกมครับตีลุ้นเดทได้อยู่อ่ะตีไป โอ้ไม่ขึ้นเรียบร้อยกูแตกนะครับไม่เหลือนะครับ โอเคครับผมก็เป็นประมาณนี้ครับสำหรับการรีวิวเฟย่า C สอง ครับลุย Arena TOP10 นะครับก็ภาพจะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ชอบเนื้อฝากกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับแล้วเฟย่าเนี่ยมันก็มีอีกข้อดีหนึ่งก็คือสามารถเอาไปฟาร์มอ่าด่าน Nightmare นะครับเป็นชาวไร่ได้นะครับ damage นี่แรงจริงนะ one hit เลยนะครับก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าในเกม Seven Knights นะครับสวัสดีครับ